สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ มาพ้อกันในคลิปนี้ครับ หลังจากที่ ถามข่าวมาเบิ่งคุณพ่อ ว่าอาการตอนนี้เป็นจังได นะครับพอดี ช่วงนี้ครับ น้องไส้นุ่มโจกะ มาถึงบ้านหลังในเป็นที่เรียบร้อยครับก็ได้นั่งปรึกษาหารือ คุยจากัน เรื่องต่อยอดระบบธุรกิจกาแฟครับ มาครับพี่น้องครับ เอา ไหนล่ะ เป็นไงล่ะ หม้อเตือง
สวีรัตสวัสดีครับพี่น้องครับ มาหอดวังใดๆนี่แหละครับผม มาเมืองอาการคุณพ่อสงกรานต์
เราก็ดีขึ้นหลายอยู่
กินข้าวแล้วมาหัน กินข้าวเพิ่นกินยา ช่วงนี้พักผ่อน
พักผ่อน
ครับ เมื่อวานนี้เรากินบ่ได้มันหักเลย ไปฉีดยามาแล้วหักเลย ฉีดยามันทั้งมาในช่วงมัน ฉีดยา2 ทุ่มมันออกมากินข้าวแล้วกินบ่ได้น้ำหมูเลย มีแต่พ่อใหญ่แหลมมาซัดเอาซัดเอาวะ
<laughs> บ่ต้องห่วงหรอกพ่อใหญ่แหลมเรากินข้าวกัน หาลังเที่ยกินนี่ออกรุ่นหมู่พุ่น นี่แล้วกันนั่งมาพี่น้องก็มาตั้งแต่เช้าหลาย คนแล้วมาถามข่าวเพิ่น
เขาว่าร้องเพลงบ่ได้ก็ยังไปร้องอยู่
เอ้า <laughs> ร้องเพลงบ่เท่ <laughs> ก็เห็นอยู่ในคลิปก็เห็นไปร้องเพลงไปหมายถึงว่าไปร้านอาหารบ่ร้าน
เอ้าเพิ่นก็อยากร้องเพิ่นอยากคลายเครียด
คาราโอเกะบางซั่นบ่ โอ้ จากผ่อนคลายจากคลายเครียด พ่อใหญ่แหลมตกหมื่นโพ้นกระเดา แอวส่งตัวเพิ่น ตั้งแต่มื้อก่อนมื้อไปถามข่าวกัน
นี่ครับ แล้วก็นอนบ่หมอให้นอน หมอให้นอนครับท่านก็คือลุกนั่ง
นอนแล้วก็ลุกนั่ง
นั่งพยายามหลีกเลี่ยงนั่งนะอย่านั่งโดน
บริหารเจ้าของล่ะ เอ้าเป็นจั่งใดเรื่อง กาแฟเสดิร์ดเฮาไปฮอดไสแล้วตอนนี้
หลังจากว่าที่อันนั้นคนว่านุ่มจูเป็นบ้านบ่
ไอ้โทรหาสายงานผู้ที่มาเป็นตัวแทนผู้ที่มาเป็นดีลเลอร์พวก โอ้ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย มีแต่ผู้ปวดท้องแล้วตอนนี้
ตัวนี้หลาย ทักมาหานุ่มโจก็หลายครับ อยากมาเป็นตัวแทนอยากสมัครเอาไปขายเพราะว่าในช่วงนี้ สถานการณ์หลายคนบ่มีอาชีพ หลายคนอยากเอาไปเป็นอาชีพเสริมหลายคนอยาก เอาไปกินอยากเอาไป นี่แหละครับเอาไปจำหน่ายแจกให้กัน ได้ยินว่า นุ่มโจแล้วก็มั่นใจในว่าคุณภาพมั่นใจในรสชาติหรือเชื่อถือนุ่มโจว่า ต้องคุณภาพหรือรสชาติก็ต้องดี
คุณภาพสินค้าเนี่ย
แม่นครับต้องขอบคุณสำหรับคนที่เชื่อมั่นเชื่อใจนะครับเพราะว่ากลัวสิได้ฮอด กลัวสิตัดสินใจมาขายกาแฟนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วพอได้ตัดสินใจมาขายแล้วเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้วางแผน นะครับเราก็เทสกาแฟมาหลายยี่ห้อเทสตะแลเทสกาแฟตลาดนะครับ แล้วก็รสชาติกลิ่นต่างๆ
คือ
แล้วก็คุณภาพรวมไปถึงสมุนไพร นะครับแล้วก็บ่สิเป็นกาแฟดำอีกเฮาก็ใส่สายพันธุ์อย่างดีเลยครับ ของกาแฟครับพันธุ์อาราบิก้าอย่างดี กาแฟดำนะครับ
ก็ว่าอยู่นี่แล้วก็ไอ้ลองตั้งแต่มื้อนั้นก็เทื่อนึงก็คิดว่ามันมีรสชาติที่มันความเฉพาะและความต่าง
แม่นครับความหอมเฉพาะเลย
จากกาแฟชนิดอื่น ก็คือว่าล่ะบางอย่างเขาเจ้าก็แซ่บสไตล์เขาเจ้า
ครับ
สินค้าของเขาเจ้าแต่ว่าของเฮาก็สไตล์ มันก็สไตล์แซ่บเสดิร์ดเนาะ
รสชาติบ่หวานเกินบ่บางเกิน กลมกล่อมครับเดี๋ยวต้องลองครับต้องให้ท่านเฮาลองเพราะว่าเว้าหลายมันก็สิบรรยายไปหลายก็สิว่าเฮาเว้าหลาย ครับ
แสดงว่าเร็วๆนี่วะ
พอสงกรานต์ก็ซิมไปแล้ว
ก็นั่นแล้วก็พากันซิมแล้วก็
ซิมให้ลูกให้เต้า แม่สุภาพก็ซิมแล้วนะถือว่าผ่านแม่สุภาพยกโป้แถมก้อยเหมือนตัว
เออ
เลยว่าติมาเลยนะฮะต้องเอาตรงๆเอาจริงๆนะครับเฮาก็จะได้ปรับปรุง
เอาแสดงว่า
แม่แล้วก็ว่าแซ่บ
มื้อใดคิดว่าอีกเร็วบ่
รสชาติกลมกล่อม เร็วๆนี้ครับ
อ้ายก็สิได้
เร็วๆนี้ใส่คำว่าเร็วๆนี้เลยล่ะ
คุยกับทีมงาน เร็วๆนี่จังประสานงานกัน
ครับ
เอา ฝากไว้ครับ
เอาตัวอย่างออกมาอยู่ดิล่ะ
ธุรกิจ ใช่ล่ะ
ตัวอย่างออกมาอยู่เทศ
ไว้ส่งหันแล้วเอาไว้ส่งให้ทีมงานอีก เดี๋ยวอยากไปหาแม่จักบาดกันคุยกัน คุณแม่ เอาเฮ็ดหยังล่ะคุณแม่
คุณแม่กำลังเบิ่งคลิปพะนะ เบิ่งกำลังเบิ่งคลิปเจ้าของอยู่นี่ล่ะ
โอ้แสดงว่าเฮ็ดแล้วต้องมาเทศมาทวนเบิ่งนี่
มาเบิ่งว่า เฮาเฮ็ดจังใดแหน่แบบใดแหน่จังซี่นะก็เช็คเบิ่งตัว
โอ้ บาดของแท้เลยตัวนี้
เออ
เฮ็ดเองฝีมือกับมือเจ้าของเลย
เฮ็ดเองกินเองส่งเอง
<laughs> ปาดบ่ได้งอกผู้ใด
<laughs> บ่แล้ว
คลิปแต่ละคลิปนี่
แม่นก็เฮ็ด
แค่ว่าบางโอกาสให้ลูกหรือให้บ่าวตุ้ยนี่เป็นผู้ถือกล้องให้
แม่นแม่นแม่น
โอ
มื้อเช้าบ่มีผู้ถือก้อยบ่เป็นผู้ถือกล้องบ่าวตุ้ยบ่ทันได้ออกมาพะนะ
้ ครับ
คุณแม่สุภาพก็เลยเอิ้นมันทางคลิปมันล่ะ ก็เลย
โอ้ย
ใ
เดินทางคลิป
ห้มีผู้ซอยก็คืออากาศเราเป็นผู้เฮ็ดครัวซอย
โอ้
แม่สุภาพซั่นเด้
ครับ
ป่นปลาทู พอใหญ่การสงเราตื่นขึ้นละวาน ไปถามเบิ่งละว่าเราสิกินข้าวกับหยังก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวกับป่นพะนะ ข่อยเห็นผักกาดเจ้าอยู่สวนว่าซั่นอยู่หูอันอยู่เพะแปลงผักแหมผักกาดหิน
ครับ
วันนี้ก็เลยแม่ก็เลยจัดให้ก็เลยมา ป่นแล้วก็หาให้เรากินพอดีป้าหน่อยมาพอดีมื้อเช้า
ครับ
ป้าหน่อยกับผู้ใหญ่บ้านมาพอดี
เอ้า บัดนี้อั่น จังได๋ล่ะบ่ายเขาแลงมันรถเมล์มาไปนี่
เอากะโทรเอากันตั๊ว มันไปก่นปูก่นหอยอยู่ทางใด สุนไปหาลองทางใด
เอากะจั่ง
จื่อได้บ่ เว้ากันไว้นั่นน่ะ มื้อแลงนี่ เอาบอกน้องเชอรี่ไปก่อน
กะจั่งเดี๋ยวโทรหา อีกจักหน่อยโทรหา
เออ บอกน้องเชอรี่นำแน่
ว่าหั่นก็คุยกับหนุ่มโจอยู่ จั่งซี้แหม
เฮ็ดอีหยังน่ะ
เอ้า ที่เฮาคุยกัน พอดีมันมาพอดี หัวหน้าแมวล่ามันมาพอดี บ่กล้า บ่ได้เว้าแฮง บ่ได้เว้าเด้
ติ ติ เอา เฮาโสแต่เฮาตั๊ว
เฮาก็เว้าแต่เฮา
เออ
สิเว้าแฮงบ่ได้ดอก เดี๋ยวมื้อแลง
เฮาก็โสกันแต่เฮานี่ล่ะ
เว้าค่อยๆ
แม่น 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 แม่น
เดี๋ยวสิโทรหา
เฮ็ดสคริปต์ เฮ็ดสคริปต์อีหยัง
เออ
เฮ็ดไปตั๊ว ผู้ใหญ่บ้านวางแผนแบบใดก็ว่าไปตั๊ว
เออ จั่งว่ากัน เอ้า
ก็จั่งมาบอก
เอ้า ปรากฏว่าเห็นพ่อใหญ่ยิ้มมานี่ อยู่ทางใดล่ะ บ่าวตุ้ย
เบิ่งแปลงผักให้แม่อยู่ครับ
ใช่ล่ะ
นี่ครับ
โอ้ เพราะว่าพากันนั่ง
นั่งแปลงผักอยู่ครับ
โสเลกันเรื่องเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
ครับ เฮ็ดอยู่ครับ ว่าสิฉลอง 50,000 นำเหรอ
ติ เอิ้นแม่ เอิ้นดู
ลุงยิ้มเอ้ย ลุงยิ้ม
ไปเฝ้าหยังอยู่แปลงผัก
เอ้ย เฝ้าแปลงผักให้แม่บ่ ยิ้มอย่างเดียว
ไปนั่งเฝ้าเอาหยังอยู่แปลงผักเดี๋ยวนี้ เจ้าไปขอเลขบ่ ใช่ล่ะ
สวัสดีครับ
เออ เอา ย่างไปถามข่าว ถามข่าวดู เห็นแต่ในคลิปนั้นคลิปนี้ ไปยามใดก็พ้อแต่เฮ็ดแต่งานแต่การ บ่ได้มาใส่ใจในเรื่องคลิป
ได้ละ ว่าสิมาชิมกาแฟเสด็จครับ
เอ้า แม่ยังได้ยินเสียงเว้าติว่าหั่น
ครับ
ปาด สอดแทรกไปฮอดพุ้น เอานั่นเด้ ถามบอสใหญ่เจ้าหั่น
ลุงยิ้ม
ครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ใส่เสื้อหล่อเว้ย
อยากกินกาแฟเสด็จบ่นะ
ฮะ
เอา บ่ทันได้ให้ลาวชิมจักเทื่อบ่
บ่ บ่ เพิ่นบ่ได้ชิม
เอา คือนอนอยู่นำกันอยู่
มื้อวานน่ะก็มีแต่ว่าเพิ่นว่า ว่ามื้อวานบ่ได้ออกไปเด้ เพิ่นไปฉาบปูนฉาบหยัง เบิ่งทีมงานทำหน้า
สิกินอีหลีบ่กาแฟเสด็จ
ครับ สิลองเบิ่งอยู่ครับ
อยากลองบ่
ครับ
เอา แผนกส่ง บ่าวตุ้ย ยังบ่ล่ะกาแฟเสด็จ อันบังลองเมื่อกี้นี่
เพิ่นว่าเหลืออยู่ซองหนึ่งนี่แหละครับ
เอาส่งมาให้ลาวชิมแหน่ โอ้ กลมกล่อมเด้ เจ้ากินแล้วเจ้า มันสิแม่นบ่ล่ะ ต้องเอาพ่อใหญ่ยิ้มเป็นตัวทดลองอีกผู้หนึ่งพอดีล่ะเนาะโจ ก็สิพอดีเด้ ให้ว่า มีแต่ผู้อื่นกิน เดี๋ยวเอาคนจังซี่กิน ต้องให้ผู้นี้ล่ะเป็นผู้วิเคราะห์ รสชาติความกลมกล่อม เอาส่งมา ส่งมา
อยากกินกาแฟนี่มันส่งให้ครับนี่
โอ้ย หาใส่ได้ ใส่ล่ะ มาไปล่ะ
มาแล้วครับ โอ้ หอมนะ สมุนไพรนะ โผดดอกสบายโผดดาราเนาะโอ้ย
โอ้ยข้าก็เทวดา
โอ้ยครับ
ได้อยากได้กินหยังก็ได้กินช่วงนี้
โอ้ย
โอ้ดาราซ่องแม่สุภาพ เอาโพดแท้
เขากินจะได้ล่ะ บ่แม่นเขาย่างอ้อมเสาก่อนสามเที่ยบ่
เออ
กินกาแฟ
ต้องมีพิธีการ
ย่างอ้อมเสาก่อนสามเที่ย
ย่างอ้อมเสาก่อน
เออจุดธูปสามดอก
ขนาดกินกาแฟก็ยังยิ้มนะพวกเราเด้อ
เพื่อจะกินมันจะเย็นมันนะครับ ย่างอ้อมเสาสามรอบ
เออย่างอ้อมเสาสามรอบ อันเขาว่าสะเดิดมันวิ่นก่อนนะ แต่หลักเขาว่าสะเดิด ข่อยสะเดิดย้อนหยัง ข่อยสะเดิดข่อยวิน ข่อยสะเดิดย้อนอันย่างอ้อมเสา
เอาลองเบิ่งดูกาแฟสะเดิด พ่อใหญ่ยิ้มกินแล้วสิเป็นจั่งใด เอาเป่าอยู่บ่ เอาฮู้จัก
เดี๋ยว
โอ้ย
เขาเอาเข้าปากหรือเขาเอาเข้าดัง
เข้าปาก
เออ กินเป็นอยู่เว้ย บ่ได้แท้
เออ
เสียงไหม
โอ้ เสียงหู
รสชาติกลมกล่อมอยู่ครับ
เอาดีๆ เอาดีๆ บ่ต้องมา
เอาไม่ บ่ได้ สิมาย่องเลยบ่ได้
เออ
ครับ
บ่ต้องย่อง
บ่แม่น
เอาดีๆ เลย หวานเกินไป จางเกินไป
โอ้ อันนี้
บ่ได้ย่องครับ
กาแฟเทสนี่แหละ
เทส แนวตัวเทส
เอาเลย ได้โอกาส
ตัวเทส ตัวเทส
บ่แซ่บ คือบ่แซ่บ
โอ้ แซ่บ
รสชาติดีอยู่ครับ
เอา ชิมเบิ่งดู
เอาดีๆ ถามตรงๆ ถามจริงๆ
ดีจักเทื่อนะ ขอกัน
เออ
ลูกเดียวได้รถ
ถือว่าตัวนี้บ่ที่เฮาสิเอามาเป็น หมายถึงจำหน่ายโดยตรงคือกาแฟสะเดิดตัวนี้เห็นบ่ ให้เราลอง โอ้ เบิ่งใบหน้า
โอ้ย อยากกินน้ำเด้
โอ้ย มัน
รสชาติดีอยู่ครับ กลมกล่อมอยู่
โอ้ รสชาติดีอยู่ครับ กลมกล่อมอยู่พะนะ
เป็นตามีแฮงยกสอบให้แดนเซอร์เนาะ <laughs> เบิดคืนเนาะ
เจ้ากินแล้วเจ้า
มาเด้อครับ กินกาแฟสะเดิดครับ
โอ้ย โอ้ย เอิ้นพี่น้องมาเลยครับ กินกาแฟสะเดิด ปานเอิ้นพี่น้องกินข้าวเอาโลด โอ้ย เอา เบิดบ่ละแก้วน่ะ คิดว่า
เบิดอยู่ครับ
เบิดแล้ว กินจักเทื่อแล้วมื้อนี้กาแฟ
หากินเทื่อเดียวนะครับ
โอ้ หกกินเทื่อเดียว
ครับ
เป็นไงบ้าง
กลมกล่อมอยู่ครับ
โอ้ย
เป็นตาพี่น้องตัวแทนจำหน่าย เอาไปจำหน่ายแล้ว สิสมซาสมลือบ่รสชาติมันน่ะ คิดว่า
สมอยู่ครับ
โอ้ สมอยู่ครับมันนะ
ครับ
เอา จัดไปกินให้มันเบิด กินแล้ว ฮะ
วันนี้จักหน่อยสิสะเดิดให้บ้างครับ
โอ้ย วันนี้จักหน่อยสิสะเดิด
เอา สำนั้นละ กินแล้วก็อย่าลืมเด้อ
ครับ ครับ
อย่าลืม เอาแก้วไปล้างน้ำ เข้าใจบ่ <laughs> ไป
เมื่อนี้ติดต่อนำไผนะครับ
โอ้ย โอ้ โอ้ เอ้า อันนี้อยู่ในช่องผู้ใหญ่บ้านนี่ เจ้าก็ต้องติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านติ
ครับ ครับ
เออ โดยตรงเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เจ้าโทรหาผู้ใหญ่บ้านโดยตรงเลย
ครับ
กาแฟสะเดิด
เออ
โทรหาผู้ใหญ่บ้านที่ละ เบอร์หยัง ขอเบอร์แล้วแน่นั่นน่ะ
เอาว่าเบอร์ผู้ใหญ่บ้านมีไป
มีไป ขอเบอร์แล้วแน่น่ะ
ครับ
เออ 088 533 5199
เออ
088 533 5199
ซั่นอยากได้กาแฟสะเดิด เจ้าบ่ต้องมาเอานำผม เพราะว่าผมบ่เป็นผู้ขาย
เออ
ผมเป็นเจ้าของแบรนด์
เออ เจ้าของ
ผมคือเอามาให้ ครับ ดีลเลอร์กระจายมาให้ ผู้ใหญ่บ้านกระจาย เออ
เอา สะเดิดแท้แน่นอน ไปตั๊ว กินแล้วๆ แม่ มานั่งหยังโดนแท้ หาเฮ็ดการเฮ็ดงานตั๊ว
กาแฟผู้ชายก็มีเด้อผู้ใหญ่บ้าน
กาแฟผู้ชาย
มี
ติดตามตอนต่อไป กาแฟดำนี่บ่
บ่ กาแฟดำคือส่วนกาแฟดำ
เออ
กาแฟผู้ชายคือกาแฟผู้ชาย งืองักเนี่ย
แม่
กินแล้วย่านแต่เราย่างเด้าเลย
บ่ได้ บ่ได้ แต่ส่ำนี้เราก็สิย่างเด้าอยู่ ไป ครับ ลุกขึ้นไปหาเอาแก้วไปล้าง มื้อนี้สิโซกันเรื่องการเรื่องงาน
บ่ อันนี้กาแฟเทศ
ยี่ห้อ
เออ
ไปแล้วครับ
เอาไปตั๊ว เอาแก้วไปล้าง เอา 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 เอาไป
ไม่ยังล่ะ
เอา
เดี๋ยว
โอ้ย เหี้ย
นี่แม่ยัง เจ้าคือกินกาแฟคือสะเดิดซื่อๆ บ่ทันได้กินกาแฟผู้ชายคือไปเด้าแล้ว
โอ้ เอา
โอ้ย เอา เทิงย่าง เอา เทิงเด้า เทิงกินเทิงเด้า โอ้ย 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 นี่
โอ้ย กินกาแฟสะเดิดเทิงย่างเทิงยิ้มเทิงเด้า
เงินอีกแล้วเว้ย
ขอบคุณครับและสวัสดีครับ